วันนี้มีลูกค้าจากขอนแก่นมาชิมไผ่ค่ะ ลองชิมไผ่ของเราสิคะ อือหือเสียงกรอบ
สุดยอดเลยครับ
โอเค สุดยอดก็ต้องชิมให้ให้ท่านผู้ชมดูเยอะๆว่าอร่อยจริงๆไหม
หวานจริงๆครับ
มัน
หวานมัน
รสชาติหวานมัน
ครับ
มันไม่กลิ่นเหม็นเขียวไหม เท่าที่เรา
ไม่มีเลยครับ
เท่าที่เท่าที่เราดมดู มันก็ น่ากินหรือไม่น่ากิน
น่ากินมากเลยครับ
อืม
ครับ อร่อยมากครับ
เนาะถ้าสมมติว่าอะไรที่มันทานสดไม่ได้นี่มันต้องไอมีกลิ่นเหม็นเหม็นเขียวเขียวเนาะเหม็นเขียวเนาะ
ครับ ใช่ครับถ้าเป็นไผ่บ้านเราธรรมดาเนี่ยมันจะ
อืม อืม
มันจะ
อันนี้มันก็
ฉิว ครับแต่อันนี้มันจะหอมแล้วก็มันแล้วก็กรอบด้วย อร่อยด้วยครับ ที่สำคัญครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเปลือกเขาก็บางเนาะแล้วก็ที่ในมือนี้ก็
ใช่ครับ
เออ ไม่มีคันคายเนาะ
ไม่ไม่มีครับ
อืมนี่แหละ
ครับ
ไอเสน่ห์ของเขาจะอยู่ตรงเนี้ยไผ่รวกหวานภูกระดึงของเรา
ครับ
ก็ซื้อไปปลูกไว้ เยอะๆจะได้มี มีไผ่ที่อร่อยๆไว้ทานเนาะในครัวเรือนของเรานะคะ
ครับ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์อ๋องมากนะครับที่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม